tf2 Insight Demoman เคยระเบิดกำแพงได้ ใน Team Fortress Classic ด้วยอาวุธเฉพาะตัวที่เรียกว่า Death Pack ซึ่งมีเพียง Demoman เท่านั้นที่ใช้ได้ แต่จะทำได้แค่ สี่ ด่านเท่านั้น ด่านแรก Avanti จะมีป้ายเตือนสีเหลืองอยู่หลังโบสถ์เมื่อเรานำระเบิดไปวางแล้วก็ตุ้ม เราก็สามารถเดินเข้าฐานทีมแดงได้เลย ด่าน สอง Rock ทู จุดที่ หนึ่ง ให้เราดำน้ำลงไป แล้วจะพบกับเหมืองร้างที่มีก้อนหินปิดทางอยู่ วาง Death Pack แล้วก็หาที่กำบัง แล้วก็ตุ้ม จุดที่ สอง เดินเลยจากจุดแรกไปนิดหน่อย เราจะพบกับจุดที่สามารถวางระเบิดได้ แล้วก็ตุ้ม ในทางกลับกันทีมศัตรูก็สามารถวางระเบิดปิดทางได้ด้วย ด่านที่สาม Warpath ใต้สะพานของ Capture Point ที่ สาม เราจะพบอุโมงค์ที่มีป้ายเตือนสีเหลือง วางระเบิดแล้วก็ตุ้ม ในทางกลับกันเหมือนกับด่าน Rock ทู ศัตรูสามารถวางระเบิดปิดทางได้ด้วย ด่าน สี่ Well ด้านนอกของแต่ละทีมจะมีท่อใต้น้ำให้เราระเบิดลูกกรงแล้วก็ตุ้ม โดยเหตุผลหลักที่ความสามารถนี้ถูกนำออกไปจาก Demo ใน tf2 เป็นเพราะว่าความสามารถนี้มันสำคัญเกินไป มันทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าไม่มี Demoman ทีมเราชิบหายแน่ มันสำคัญจนผู้เล่นรู้สึกว่าถูกบังคับให้เล่น Demo ทั้งที่ไม่อยากเล่น เพื่อแค่ระเบิดเปิดทาง แล้วก็กลับไปเล่นตัวที่ชอบ ผู้พัฒนามองว่า gameplay แบบนี้เป็นการบังคับผู้เล่นเกินไป จนทำให้เกมไม่สนุก
Freedom!